อันนี้เป็นเครื่องทำเหล้านะคะ ที่เรียกว่า rakia ของที่นี่นะคะ อ่าเหล้าอันนี้ทำจาก
О, да.
องุ่นนะคะ
Защото ние тогава слагаме
องุ่นเขาจะเขาจะ
тако да береме това, дето има един бъз
หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
и слагаш три зърна, четири зърна ориз,
แล้ว ก็ เอาเอามาใส่ ถังอันนี้
тогава става ориз.
แล้วก็ปิด
И затова и тя така прави.
ฝา ไม่ให้มีอากาศเข้านะคะ แล้วก็ต้มด้วยไฟ
Ти за език знаеш ли дето го говори?
เนี่ยค่ะ แล้วก็ มันก็จะไหลมาตรงนี้ ก็ลงท่อนี่ค่ะ ตรงท่อเนี้ยที่มันกุ่นเกลียว อันนี้เป็นน้ำน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ก็จะได้เป็น rakia ไหลตัวตรงนี้ พอดีอันนี้คุณตาแกทำเสร็จแล้วทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
шейсет и
ออก มาไม่ทัน
шейсета година е градена малко.
พอดี มันหนาวแบบหนาวมาก อากาศช่วงนี้คือหนาว
Иначе я я виж стар дядо Тюле седеше вътре
มากค่ะ พอมาถึง พิงไฟเลยค่ะ
тако вътре
<laughs> หนาว
легло още. Да.
บรรยากาศบ้านคุณตา เพื่อนของแม่นะคะ
Всичките бяха обзаведени.
อันนี้ค่ะเครื่องต้มเหล้าบ้านๆ
Ето с таткото заедно. Те са били приятели.
เหล้าจากองุ่น
Ама тя отида на...
หรือที่นี่เขาเรียกว่า rakia
Да.
ที่บ้านไม่ได้ทำนะคะ เพราะมันมีคนดื่ม
Ние горе седяхме, втория етаж.
ก็เป็นคลิปประมาณนี้ละค่ะ ขอบคุณที่รับชม นะคะไว้เจอ
Не на втория беше стаи имахме.
กันใหม่คลิปหน้าค่ะ